เราก็เติม <laughs> เราเติมเกมออนไลน์แล้วเราก็เติมเกมแบบ puzzle ด้วยเพราะมันไม่ผ่านสักทีอะมันทนไม่ได้มันอีกแบบอีกแค่แบบ คลิกเดียวผ่านแล้วแต่ว่าใจหมดเราก็เลย เติมตอนหนูอ่านเดอะทอยหนูก็เลยฉันเข้าใจเธอเดอะทอยฉันก็เติมแต่ว่าฉันไม่ถึงขั้น4 ล้านบิลเป็นบัตรเครดิตมาอย่างเงี้ยมาม่าหนูก็จะถามแล้วว่าเติมเกมอีกแล้วหรอ หนูก็เลยบอกว่าใช่ทำงานหาเงินมาเติมเกมแค่บิลมาประมาณ5,000แม่จะด่าแล้ว แล้วก็เล่นเกมด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเกมก็กวนกันไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะ
หัวร้อนกันบ้างไหมอะเวลาเล่นเกมกันอะ
เขาไม่เคยเลยแต่นี่ก็คือที่สุด ร้อนที่สุดวัยรุ่นเลือดร้อน
เออ
ฝั่งตรงข้ามด่ามาโมโหเลย
หรอ
ใช่โมโหเลย
แล้วเขาคอยดึงคอยสะกิดไหมว่าแบบเฮ้ย
เขาก็บอกว่าเขาอย่าไปซีเรียสเลยเล่นเกมเฉยๆมันแบบ แพ้ก็ไม่เป็นไรเสียดาวเองอะไรเงี้ยแต่เราก็คือเสียดาวไม่ได้มันคือศักดิ์ศรี ถ้าเราใกล้จะแพ้แล้วเราก็ห้ามกดยอมแพ้ไม่ได้ เราโมโหถ้ายิ่งฝั่งตรงข้ามด่าว่าแบบเรากระจอกเราไก่เราก็จะแบบหืมแต่หนักสุดคือฝั่งตรงข้ามด่าเท่าไหร่คนในทีมด่ากันเองเนี่ย
เรา
แรงกว่าเยอะเป็นคนที่แบบถ้ากดคนเดียวอ่ะถ้ากดเขาไปเล่นเกมคนเดียวอ่ะ ก็คือแพ้
อ๋อ
ต้องมีอย่างน้อยสองคนมาแบกแต่ในทีมมีห้าคนนะก็คือพี่หน่องและเพื่อนเขา <laughs> เพื่อนเพื่อนเขาเก่งมากก็คือเพื่อนเขามีพี่หน่องกับเพื่อนเพื่อนเขาอีกสามคนก็รวมเป็นสี่คนละทีมมีห้าหนูก็เฮ้ยเราเข้าไปพอดีเลยอ่ะเขาเก่งกันสี่คนแล้วเราก็เป็นตัวกระจอกหนึ่งคนก็ถือว่าหนูก็บอกเข้าไปหนูบอกตลอดว่าถ้าพี่ๆมากันสี่คนแล้วเอาคนเก่งมาคนหนึ่งเกมมันจะง่ายมันต้องมีหนูมันถึงจะแบบยากขึ้นมานิดนึงเพราะมันมีคนกระจอกคนหนึ่งที่ทุกคนต้องแบก
เออ ก็ present เยอะอยู่
ใช่
เราเป็นอย่างนั้นบ้างไหม
เราก็เติม
หนักไหม
ก็หนักเราเติมเกมออนไลน์แล้วเราก็เติมเกมแบบ puzzle ด้วย
อืม
เกม puzzle ที่แบบเหมือนแบบเกมแบบ
ต่อสีอะ
puzzle เฉยๆอ่ะแบบทำให้ผลไม้เรียงสีกันเราก็เติม
ประมาณนั้นอะ เออ
เพราะมันไม่ผ่านสักทีอ่ะมันทนไม่ได้ มันอีกแบบมันแบบอีกแค่แบบ
มัน
คลิกเดียวผ่านแล้วแต่ว่าใจหมดเราก็เลย
เออ
เติมเออใช่มันคือคลายเครียดมันคือเหมือนทุกวันนี้แบบ บิลเป็นบัตรเครดิตมาอย่างเงี้ยมาม่าหนูก็จะถามแล้วว่าเติมเกมอีกแล้วหรอ หนูก็เลยบอกว่าใช่ทำงานหาเงินมาเติมเกมตอนหนูอ่านเดอะทอยหนูก็เลยฉันเข้าใจเธอเดอะทอยฉันก็เติมแต่ว่าฉันไม่ถึงขั้น4 ล้าน แค่บิลมาประมาณ5,000แม่จะด่าแล้ว
อันนี้แค่หลักพัน
ใช่
ยังไม่เคยแตะหมื่นใช่ไหมหรือว่าเคย
ก็ อาจจะมีแต่ว่าเราไม่ได้แบบเติมทีเดียวไงเราแบบเราต้องแบ่งยอดหน่อยแบ่งว่าแบบ อ่ะเติมเกม200ปุ๊บแล้วมันต้องมีบิลอันอื่นมาแทรกแทรกแทรกแล้วก็เติมเกมใหม่แทรกแทรกเติมเกม
โลด แสดงว่าห้ามรวมบิน
ใช่เดอะทอยอาจจะรวมบิล มันเลยดูยอดเยอะ
คุ้ม
ใช่แต่ว่า คำอวยพรปีใหม่ของมาม่าหนูก็คือเติมเกมน้อยๆนะลูกปีนี้ หนูก็แบบ เดี๋ยวหนูจะทำงานเยอะๆจะได้มาเติมเกมได้เท่าเดิม
คือ ไม่ขอทำตามแต่ว่าจะขอเพิ่ม
ใช่มันไม่ได้มันคือความสุขเราอะไรเงี้ยมันคือแบบ อ่ะมันออกไปเที่ยวไม่ได้เราก็เอาเงินมาลงกับเกม
อ่ะ
คือมันเป็นเกมที่แบบ free to play นะคะแต่ว่า
item
pay to beautiful
ต้องเติม
ใช่เราเติมเพราะเราจะสวยคือใช้ตัวปกติมันก็ได้แหละแต่ถ้าเรามี skin อะ เราจะสวยเราจะแบบเราจะเก๋เราจะเดินมาแล้วแบบฉันมี skin แพงๆใช้ถึงแม้ฉันจะไม่เก่งก็ตามเคยเติมแล้วแบบมี skin แพงจนถึงขั้น เพื่อนแบบในทีมที่เราไม่รู้จักอะเขาด่าว่ามีตังเติมมีตังเติมซื้อตัวละครแต่ไม่มี skill play หนูก็บอกว่าหนูก็เลยตอบว่าใช่ <laughs> ใช่ไม่เก่งแต่อยากสวย
สวย
โอเคในฐานะที่เคยเติมเกมมาตั้งแต่ตอนมัธยม ประถมเลยดีกว่า เรายังไม่มีรายได้เนาะตอนนั้นแต่ว่าเรามีรายได้จากการที่เงินค่าขนมไปโรงเรียน20 บาท40 บาทตอนนั้นน่ะนี่แหละคือรายได้ของเราแล้วก็ตัดสินใจไม่ซื้อขนมกินเลยประมาณ4 5 6 เดือนเพื่อเก็บตังค์ให้ได้ประมาณ1,000และไปเติมเกม
ฉันบอกให้เธอบอกน้อง
หมายถึงว่าถ้าไม่มีรายได้ไม่ควรจะทำเกินตัวขึ้นนี่ไม่ได้ทำเกินตัวนะนี่ก็คือ มันต้องมีสิ่งที่แลกมาถ้า you อยากเติมเกม you ก็ต้องเป็นคนที่ประหยัดอดออมจังหวะนั้นน่ะ ไม่แน่นะเพราะว่าเนี่ยกับน้องชายอะทำแบบนั้นสุดท้ายคนที่เติมคือคนเดียวก็คือเราแต่ว่าน้องชายก็คือไม่เติมเพราะว่าพอเขาเห็นเม็ดเงินเยอะๆอะ เขารู้สึกว่า เขาเก็บเงินได้เยอะมากเลยเขาก็เลยเก็บไว้ทุกวันนี้น้องชายอาจจะรวยกว่าแล้ว ก็เลยอยากให้เด็กๆทุกคนอย่าถ้ายังไม่มีรายได้อย่าเติมเกมมันต้องมีสติในการเติมไม่ใช่แบบเติมแบบเติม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 ถ้ามันยังบางอย่างมันเล่นแบบตัวฟรีได้ก็เล่นตัวฟรีไปก่อนวันหนึ่งที่เราหาเงินมาเองได้แล้วถ้าเราอยากทำอะไรนะมันก็เป็นเรื่องของเราแล้วอย่าลำบากพ่อแม่ อืม ค่ะ